ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือพ่อเมียเก่าที่เคยกอดเฝ้ากอดแล เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิ้นคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงอย่าเบาดังหลาย มันจะมา ยังไปกันได้ บอกว่าว่าก็ยังที่ยังที่เราไปจะว่าบุญมาแต่ มาแรงกินแล้วก็กินแล้วจะต้องการแสดงกินแล้วก็กินแล้วจะกินแล้วจะแม่แสดงใจ มีแห้งจะมีเฮียเลยสุขสวรรค์สาวไอ้เด้อยกมือขึ้นบอกอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดเมียเก่าที่เคยกอดเฝ้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิ้นคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เสียงที่เราเอา แน่เด้อยามเธอมีแหง หัวน้องสาวหัวเพอจ้า เอาขอเสียงหน่อยยกมือบอกหน่อยบ่ต้องเกรงใจ มาหลายปีที่บ่มีอะไร ไป มาถึงวันเดียวมีหน่อยต้องเครียดยกอ่อยไม่มากเถิดนะมาเต้นหน้า วันเวลา ที่เรา สนุกกันด้วยให้เอาไปทุกข์และลุกขึ้นมามวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าแล้วมีแต่คนสวยๆรวยร่ำรวย ผู้สาวบ่เพ้อ ขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวบ่เพ้อขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวเดียวอย่างใดแค่เต้นหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละลืมหาลูกไทยบ่มีสุขใจสวรรค์เถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลา แต่ขอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานให้หลายให้หลายแน่แน่เป็นพี่ พูดสั้นยกก่อนจากเป็นจังไว้ออกอากาศ มาเด้อมา มวน ต้องแผ่นเอุตส่าห์ว่าเธอ ขอเสียงหน่อยแล้ว อุตส่าห์ว่าเธอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แตกเอวทำเร็วปานใดให้เต้นหาให้มันสุขใจ ขออภัยเด้อค่ะแม่ยา อย่าให้อย่านะอันนี้พาลูกไผบ่มีสุขใจ ก็ต้องเดินหน้าเวลาปวดหัวตลอดเวลา เพียงแค่ขอมาละขอให้บ่ได้หายเพียงแค่หลายๆหัวใจแม่ มีทางแก้คือสุขสันต์ใจน้องก่อนจากเป็กจังหวยออกหน้ากันสุขเบอร์นำกัน มาเด้อมามวนหนุ่มสาวเบอร์นำกัน มาเด้อมา เด้อ เศร้านี้ โอ้ยหนัว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดและกะ FC ทางด้านหน้าเวทีด้วยค่ะเด้อ เกือบไม่ตายแม่ หนีตัว ยังไปหลอดอยู่ อันกล่องนี่กระซุบเข้ามาคักๆเด้อหน้าหมอลำเองอยู่ โอ้ยนะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณอีพ่ออีแม่เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่ก็เจอเลย
อิหยังบ่
ด่วนด่วนเลย เกิดเรื่องใหญ่เลย พออ่านบ่ออก
คันพ่ออ่านบ่ออกพ่อมาถามหลานล่ะคือสิอ่านออก
อาศัยได้หน่อยตาดี
อิหยังน่ะ5323กรุงเทพมหานครเลื่อนรถในเด้อค่ะเด้อค่ะบ่เกินตอนนี้ยางหัวเด้อจ้า
แต่เกาปากศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เด้
อ๋อกบกบบ่กบ3064มหาสารคามขยับรถเด้อแม่เด้อข้าพเจ้า ล้อรถหายเด้อจ้า
ข่อยบ่แปลกใจเลยว่าปีนี้บอสโจแบงยังบ่เอาตลก
เป็นหยัง
พอกับลูกเอาอยู่
เอา
กบปะเนี่ย
เอา
กอไก่บอใบไม้3064มหาสารคามและก็2ทอผู้เท่าพอพึ่ง5323กรุงเทพขยับรถจักบาทเด้อนะครับคุณหมอจะออกไม่ได้นะครับ
เอารถคุณหมอบอกค่ะ บาด เอาไว้หันละให้เพื่อนอยู่น้ำกันซะก่อนให้เพื่อนกลับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
มาลัยจากไหนจ๊ะ
จาก พ่อเอก ขอบคุณค่ะ
แล้วผู้มอบมาลัยพวงแรกให้อุ้งอิง
ไปเลยค่ะอาจารย์ สวัสดีแม่เฟิร์นด้วยนะคะ โหไปเป็นปีใจอ่อนตอนเหตุให้อาวรณ์หำหวนบ่สวงคือจังหักคือกวงคือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเหตุผิดไว้แต่ชาติใด หักแต่ลมแต่ตายก็ยังห่างปา หากันพอ ทุกชาติแต่กะทาตุยกันทุกคน มีแค่หากในกระทงแต่กะจบด้วยน้ำตา ถ้าหากเป็น ผู้ชายแล ถือว่าเป็นย้อนมนต์คาถา ขอลำได้บ่ เทวดาซอยแยกคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาดย้อนหัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับฟ้าอุตสาห์ คือบ่เคยสมปรารถนา อุปสรรคแม้ผูกแขนมนต์คาถา ให้เบิ่งด้วยคักแน่กินฮักบ่ยอมลาให้ได้สมใจผู้ข้าเด้อจ้า สวัสดีแม่เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณลุงอำนวยด้วยนะคะ หากันพอ ทุกชาติแต่กะทาอุ้ยก ทุกคน ได้แค่หาได้แค่คบแต่ก็จบด้วยการจากลา หากเป็น คือสายแลนหรือว่าเป็นย้อนมนต์คาถา ขอนั้นได้บ่ เทวดาซอยแม่ทำมาสมหวังมาได้บ่